สูง
ครับ
ครับ
เพราะอะไรฮะถามคุณมั่ง
เพราะว่า
โหยังเงียบ
ไม่มีการพัฒนาไป
<laughs> นะ ถูกต้องทั้งคู่
ให้เทียบเท่า
ครับ
แต่คุณดูนะครับว่าคู่แข่งขันเนี่ยนะฮะโชห่วยคือใครครับเซเว่นอีเลฟเว่น
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
แมคโคร
ค่ะ
นะฮะแมคโครนี่ไม่ใช่เพราะแมคโครช่วยโชห่วยนะฮะเซเว่นอีเลฟเว่นซีพี
ครับ ครับ
นะฮะบิ๊กซีใครครับบิ๊กซีฝรั่งเศสโลตัสอังกฤษ
อืม
ค่ะ
ครับ
คู่แข่งขันของโชห่วยระดับโลก
อืมมาแข่งกันเอง
เพราะฉะนั้น ใช่ไหมฮะคู่แข่งขันโชห่วยจาก
ค่ะ
<laughs> ครับ
โชห่วยนี่ก็เป็นร้านเล็กๆอะไรทำบ้านๆเดี๋ยวนะฮะแต่เจอคู่แข่งขันระดับโลกระดับ
ฮะ
CP ระดับฝรั่งเศสระดับอังกฤษนะฮะ
ครับ
แล้วคุณทำตัวเป็นแบบธรรมดาคุณจะไปสู้เขาได้ยังไง
อื
อันนี้เนี่ยเรา
อืม
ม
พูดถึงการปรับตัว
ครับ
ค่ะ
คือการปรับตัวอย่างหนึ่งอาจจะต้องดูเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคด้วยนี่คือส่วนของผู้ประกอบการ SME นะครับเทรนด์ของผู้บริโภคหลังจากนี้เนี่ยอาจารย์มองว่ายกตัวอย่างโชห่วยก็ได้จะเป็นยังไง
เดี๋ยวผมพูดเรื่องการปรับตัวก่อน
ค่ะ
คุณจะเป็นน้องก้อยหรือคุณจะเป็นน้องเมย์
อืม อืม
อืม
เอางี้ถ้าท่านผู้ชมเป็น
ครับ
SME ท่านผู้ชมเหมือนกับการแข่งกีฬาท่านผู้ชมจะเป็นน้องก้อยหรือท่านผู้ชมจะเป็นน้องเมย์
ครับ
นะฮะน้องก้อยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเนี่ยแหละครับยังไม่ใส่อะไรเลยนะฮะแล้วก็เข้าไปเนี่ยก็ช้าแล้วก็
ค่ะ
ครับ
มีปัญหากับโค้ชเชอยู่นะฮะหรือจะเป็นน้องเมย์
ครับ
น้องเมย์นี่คือเป็นเด็กนะฮะอยู่บ้านพ่อแม่เนี่ยทำทองหยอดนะฮะ
ค่ะบ้าน
อืม
แล้วก็แม่เจ้าของก็ทำบ้านโรงเรียนบ้านทองหยอดมาแล้วเอาน้องเมย์เนี่ยมาเล่น
ทองหยอด ค่ะ
ฮะ
นะแล้วก็มีโค้ชจีนเนี่ยมาซ้อมน้องเมย์ใช้เวลา10 กว่าปี
ครับ ครับ
ค่ะ
นะฮะเล่นนะฮะก็ยังไม่ได้แชมป์นะคุณ
ครับ
ค่ะ
จนกระทั่งเนี่ยเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วไปแข่งที่อังกฤษนะฮะไปเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายที่
อืม
ค่ะ
ลอนดอนใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วจากนั้นนี่มีสโมสรชิงเต่าเนี่ย เชิญน้องเมย์ไปเล่นนะครับหลังจากเล่นที่สโมสรชิงเต่าไม่กี่เดือนน้องเมย์โค่นมือต้นๆของอินเดียและจากนั้นโค่นมือหนึ่งของโลกจำได้ไหมฮะเพราะอะไรครับเพราะน้องเมย์เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับอยู่เมืองจีนเนี่ยนะครับ
ฮะ
อยู่เมืองจีนต้องซ้อมทุกวัน
อืม
วันละ7 ชั่วโมง
ครับ
เพราะอะไรครับทุกสัปดาห์ต้องเจอมือ1 ถึง 20ของโลกแข่งแบดมินตัน
โอ้โหนะฮะ
นะฮะ คุณหยุดไม่ได้เลยนะครับหมายถึงต้องวิ่งตลอดเวลา
ครับ
อืม
นี่ตัวอย่างนี่
สภาพแวดล้อมที่มีการแข่งขันเยอะเนี่ยทำให้เราพัฒนา
ครับผม
คือคนไทยเนี่ยนะครับต้องดีนะครับคู่แข่งขันเก่งๆเข้ามาต้องพัฒนา
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราคู่แข่งขันเก่งๆยิ่งระดับใหญ่เข้ามาเราอยู่เฉยๆเราอยู่ไม่ได้
ค่ะ
ครับคืออยู่กับตัวเองไม่ได้เลยนะฮะ
อันนี้ก็เหมือนกัน ครับ
ค่ะ
แล้วเทรนด์ก็คือว่าผู้บริโภคเนี่ยจะล้ำหน้าผู้ผลิต
โอ้โห ครับ
<coughs> ผมยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวนี้ผู้บริโภคเนี่ยมันก็มี Facebook มี Twitter Instagram ผู้ผลิตทำอะไรไม่ถูกใจเนี่ยเขาก็จะบอกว่าทำไมไม่ทำแบบนี้ทำไมทำแบบนี้
ครับ ฮะ
ค่ะ
แบบนี้ดีกว่าและเดี๋ยวนี้เนี่ยสมัยก่อนเอาภาพยนตร์แล้วกันเรารู้ไม่ดูไม่รู้มันไม่ส่งมาเราก็ไม่ได้ดูเดี๋ยวนี้ไปดูรู้ในเมืองนอกเขามีใน
ครับ
YouTube มีหนังเรื่องนี้ ในต่างประเทศมีกระเป๋าใบนี้มีบริการแบบนี้สายการบินแบบนี้บริการแบบนี้เขา
ครับ
ค่ะ
ทันสมัยเขารู้มากกว่าผู้ผลิต
ค่ะ
โอ้โหนะฮะ
หมายถึงว่าผู้ผลิตจะมาคิดว่าเฮ้ยฉันทำแบบนี้ ใช้ไปเถอะเมื่อก่อนรุ่นแม่เธอก็ใช้รุ่นลูกก็ใช้แบบนี้ไม่เลยฮะ
ครับ
ค่ะ
ผู้บริโภคถ้าเธอยังไม่ปรับฉันเนี่ยนะฮะจะไปใช้แบรนด์อื่น
ครับ
คือพูดง่ายๆคือผู้บริโภคเนี่ยล้ำหน้าผู้ผลิต
ครับ
แล้วถ้าผู้ผลิตเจ้าของแบรนด์ทำให้ดีผู้บริโภคก็จะใช้ Facebook Twitter Instagram เนี่ยโจมตีด้วยครับ
โอ้โหนี่แหละฮะถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญเรื่องของพฤติกรรมกลุ่มผู้บริโภคทุกวันนี้ถือว่าจับต้องได้ง่ายด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ใช่
สามารถแสดงออกมาชัดเจนผ่านทางโลกมีเดียหรือโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้นะฮะก็เป็น
ค่ะ
ใช่
หน้าที่ของกลุ่ม SME ต้องมีการสรุปแล้วก็ดูเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคให้ดีจับเทรนด์
อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเป็นแค่
ค่ะ
นะฮะ
ส่วนหนึ่งเท่านั้นว่า SME จะต้องปรับตัวอย่างไร
ค่ะ
นะฮะ
นะครับ
ถ้าโลกเปลี่ยน SME ไม่เปลี่ยน SME ก็เสร็จแต่ถ้าโลกเปลี่ยน
ครับ
SME ไปเร็วกว่าโลกแล้วดักทางถูกว่าผู้บริโภคต้องการแบบไหนรวยนะฮะ
ครับ
ผมยกตัวอย่างการสำลักซากเนี่ยนะอย่าง
ค่ะ
Sweet and Soft เนี่ยก็ผมเรียนท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
โลกไปพวกกินพวกชีสเค้กกินพวกอะไรเค้กญี่ปุ่นนะเขาไปทำนะ
ค่ะ
ฮะ
ฮะ